นี่ FC จากไหนย่าเขาจะทำอะไร
ของช่องของหนูนา
อ๋อเซรีน่าหนูนานี่เหรอ
ไม่ใช่สนีน่าหนูนาหนูนานี่น่ะ
อ๋อ TC Channel ของช่องหนูนาเนาะ
TC จ้าให้ทำ
ค่ะ คือ FC ให้ทำโรงทาน
ก็เลยหนูนาบอกว่า ทำ ถ้าทำเสร็จแล้วให้แบ่งยายอุ่นยายตาเค็มตาชาญ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาไปให้
นี่โทรศัพท์ย่ามานะคะ
จ้า
เดี๋ยวเราไปให้ตาอุ่น เอ้ย
จ้า
ไม่ใช่ยายอุ่น
ยายอุ่น
แล้วก็ตาชาญ
จ้า
ตาเค็ม ปู่เค็มเนาะ ปู่เค็ม ก็ปู่เค็มก็อายุมากแล้วเนาะ ยายก็อายุมาก ดูแลกันสองคนนี่นะคะ
ไม่มีค่ะ
ก็เดี๋ยวเอาไปฝากตาด้วย อันนี้ถุงหนึ่งก็จะใส่ประมาณ 2-3 ชิ้นนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนี่ยไม่เท่ากัน บางถุงก็จะได้3นะคะ เพราะว่าเป็นชิ้นเล็ก
ค่ะ ชิ้นเล็กก็ได้
แต่ว่าถ้าเกิดว่า เป็นชิ้นใหญ่ก็มี2นะคะ มี2ชิ้น
อืม
นี่นะคะ แม่อาชีก็กำลังใส่นะคะ ใส่ถุงเนาะ เดี๋ยวก็จะไปแจก ผู้สูงอายุก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่า
อืม
จะได้มีกับข้าว มีไก่
อืม
เพิ่มโปรตีนบ้างนะคะ นี่นะคะ ก็มีน้ำจิ้มให้ด้วย
ค่ะไม่ได้เป็น
ค่ะ เอ็มลองชิมแล้วนะอร่อยดีกรอบนะคะ
จ้า
ต้องรีบเอาไปแจกเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่อร่อย
10 โมงแล้ว
เอ๊ะ
แล้วเราก็จะเอาไปให้คุณตาชาญเดี๋ยวเราอันนี้ถุงก่อนให้ยาย สมควร ถ้าขามันก็จะใหญ่นะย่าว่าใหญ่ ใหญ่แต่ต้องทำอันนี้ให้บ้านลุงเอาไปบ้านลุงด้วย
เอาไปให้ลุงด้วยใช่ไหม
ไปบ้านลุง เอาไปให้ลุงด้วยบ้านลุงก็เยอะนะเพราะว่ามีหลานน้องโอมน้องน้ำมนต์แล้วก็มี ปู่ของย่าพาป้าออนน้องนกยูงแล้วก็บ่าวนุแล้วก็ลุงป้าอีก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เราก็จะให้แต่นี่แหละคุณตาเข้มยายอุ่น ยายแย้ม ยายรวม
ยายแย้มเป็นเมียตาเข็มใช่ไหมย่า
ไม่ยายแย้มเป็นลูกสาว
เอาเป็นลูกสาว
จ้ะยายวีระยายอะไรนะชื่อเรานะชื่อแกนะว่า ยายนอมเป็นเมีย
อ๋อยายนอมเป็นเมียเอ็มจำไม่ค่อยได้เลย
เป็นเมีย จ้ะยายนอมจะเป็นยายน้อมจะเป็น
ยายนอม
เมียของเป็นภรรยาของคุณตาเข็มจะ
อืม
ดูแลคุณตาเข็มอยู่นะคะ เพราะว่ายายน้อมก็79แล้วนะคะคุณตาเข็ม 102 ปี
ค่ะ อ๋ออายุเยอะแล้ว 102 ปีเนาะ
ค่ะ ก็ยังดูแลอยู่ก็ย่าก็จะแวะเวียนเอาไข่เอาผลไม้ไปให้ตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณตาเข็มอยู่ในกระต๊อบนะคะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็จะไปดูเนาะ
ค่ะ วันนี้ก็จะเอาอันนี้ไปให้คุณตา
นี่นะคะไก่
ไก่นะคะ ไก่เรานึ่งข้าวเหนียวอยู่ข้าวเหนียวก็ยังไม่สุก
มีข้าวเหนียวด้วยเนาะ
ค่ะ มีข้าวเหนียวด้วย
อ๋อ ก็กินได้เลย ไม่ต้
ค่ะ
องรอข้าว
ไม่ลองรอข้าวนะคะ ก็นึ่งอยู่
อืม ก็ให้เป็นเซตเลยเนาะ มีทั้งไก่แล้วก็ข้าวเหนียวด้วย
ค่ะ จ้าแล้วก็มีน้ำพริกด้วย
เนี่ยนะคะ น้ำพริก
น้ำพริกด้วย
นี่
นะคะเราก็ทำ
เขาเรียกน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มใช่เขาเรียกน้ำจิ้ม
เขาเรียกว่าน้ำจิ้ม ค่ะแต่ว่าคนแก่เขาจะไม่ชอบหรอกน้ำจิ้มจะเอาแต่ไก่
ใช่ มันเผ็ดค่ะ
กับข้าวเหนียวไปให้ก็พอ
มันเผ็ด
มันเผ็ด
อืม ได้กลิ่นหอมแต่เช้าเลย เมื่อเช้าได้กินไก่
หอมแต่เช้าเลย
<laughs> นี่นะคะ แม่อาชิเป็นคนทอดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจให้ทำโรงทานก็สั่งได้นะคะ ที่แม่อาชิเนาะ
จ้า
เบอร์ไลน์นะคะ เบอร์ไลน์
เบอร์ไลน์084 084 997 9851
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เบอร์นี้เลยนะคะ
เบอร์นี้เลยนะคะทำโรงทาน
ย่าช่วงนี้ย่ายังขายผ้าปกติไหม
ทำ ขาย
ยังขายเนาะ
ยังขายอยู่ค่ะปกติ ว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ฝนตกฝนตกเราก็ได้หยุด
ค่ะ
เพราะมันไม่มีสัญญาณมันไม่มีอะไรนี่แหละ มัน Wi-Fi มันล่มก็ไม่ได้ขาย
ค่ะ
ค่ะถ้า Wi-Fi มันพร้อมอะไรก็ขาย ก็จะให้อันนี้ด้วยนี่นะจะให้แจกให้ ทีมต้นจำปาด้วย
อืมน้องๆต้นจำปา
ไก่ น้องๆต้นจำปาแล้วน้องพลอยเด็กบอกน้องพลอยมาเอาให้น้องพลอย
อืม ค่ะ
ชวนเพื่อนมาเอา ขาไก่ เอาสองมาเรือสาม สองบ่ ขาใหญ่ก็สองขาน้อยก็สาม
อ่ะแล้วก็มาดูเขาแพ็คไปนะคะ
ค่ะ รอให้ข้าวเหนียวสุกข้าวเหนียวก็เริ่ม
อ้าว เดี๋ยวนะไปดูข้าวเหนียวก่อน
นั่นแหละ จ้ะข้าวเหนียวก็เริ่มนี่แหละเอาฝาหม้อปิดนะ
เนี่ยเมื่อกี้เห็น เต็มตะกร้าเลยนะคะตอนนี้เนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้ว
ค่ะ
มาไปดูข้าวเหนียว ได้กลิ่นหอมข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวร้อนๆเลย โอ้ หยิบสิ ยังไม่สุกนะคะมันเยอะมากจนล้นขึ้นมาข้างบนเลย
เอาฝาหม้อเอาฝาหม้อ ปิดไว้ก่อน
ปิดไหมคะ
ปิด
เดี๋ยวฝาหม้อมาปิดก่อน นี่เล็กไปไหมเล็กไป
ไม่ต้องมาตรงยาง ทุกอย่างหมด
เนี่ยนี่พอดีนะคะฝาหม้อมาปิด โอเคอ่ะ ย่า จะจบคลิปแล้วอ่ะกด
จ้า ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะย่าจะ นำน่องไก่นะคะ ไปให้ยายตาชาญยายสมควรแล้วก็คุณตาเข็มยายอุ่นยายแย้มยายรวมแล้วก็แกงต้นจำปา ทั้งเก้า นะคะก็ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ